สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่บ้านดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ ภายในหมู่บ้านตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงถนนนะครับ เป็นการปรับปรุงถนนครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็คาดว่าถ้าเสร็จนี้จะสวยแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ นี่คือภายในหมู่บ้านของบ้านดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ กำลังมีการปรับปรุงถนนภายในหมู่บ้านนะครับ ถนนเส้นนี้ก็มาจากนู่นแหละครับ มาจากบ้านคูซอดเมืองศรีสะเกษ มาถึงบ้านดอนไม้งาม เขตอำเภอราศีสไลย ข้างหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปยังอำเภอราศีสไลย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปยังอำเภอยางชุมน้อย ถ้าตรงไปก็จะไปอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ ด้านหลังผมก็มาจากเมืองศรีสะเกษนะครับ ที่ผมวิ่งมานะครับ วิ่งมาจากเมืองศรีสะเกษครับ นี่แหละครับ ก็จะเห็นป้ายตรงนั้นนะครับ ป้ายแยกดอนไม้งามนะครับ ป้ายบริเวณนี้นะครับ นี่ครับป้ายแยกดอนไม้งามนะครับ เป็นแยกไฟแดงเลยนะครับ ตรงนี้ไฟแดงก็ถือว่าเป็นแยกใหญ่นะครับ มีความสำคัญนะครับ เลี้ยวซ้ายไปยังอำเภอราศีสไลย เลี้ยวขวาไปอำเภอยางชุมน้อย ตรงไปไปอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ คุณผู้ชมครับ บริเวณนี้คือแยกบ้านดอนไม้งามนะครับ หรือว่าแยกดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ